ท่านผู้ชมค่ะวันนี้ป้าแมวพามาดูบอนสีบ้านป้าเขียวนะคะ ว่ายังเหลืออะไรอีกนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะป้าเขียวอยู่นี่นะคะป้าแมวก็เมื่อคืนนี้ก็เก็บไว้ให้บางส่วนแล้วนะคะท่านผู้ชมค่ะถ้าเพื่อนท่านใดอยากได้ ก็เดี๋ยวป้าแมวทิ้งเบอร์ป้าเขียวเลยนะ ไม่ต้องวิ่งมานะป้าเขียวอันนี้เริ่มเลยนี้ค่ะเมื่อวานนี้ค่ะ อันนี้เลย
สองร้อยห้าสิบค่ะลูกไม้
สองร้อยห้าสิบแล้วต้นนี้ขายไหมคะ
ต้นนั้นยังค่ะ
ยังเนาะ
เออ
ต้นไหนขายป้าเขียวแนะนำต้นนี้จ้ะต้นนี้สวยๆเลยท่านผู้ชมนี่นะคะ
อืม
เท่าไหร่ป้าเขียว
อันนี้
พรมใหญ่ๆเลยใบสวยยาว
ห้าร้อยค่ะ
ห้าร้อยนะคะท่านผู้ชมตามเมื่อวานนี้เนาะ
ฟอร์มใหญ่ฟอร์มใหญ่
อ่ะอันนี้
ห้า
โพโพโพกวักโพทองเท่าไหร่จ๊ะ
ฝักโพ ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทนะแล้วนี่ค่ะดาบฟ้าฟื้นป้าเขียว
หกสิบบาทค่ะ
นี่นะคะหกสิบบาทนะ
อืม
ตัวนี้ก็กวักโพทอง ห้าสิบหรือหกสิบที่บอกหกสิบ
หกสิบ
เอากวักโพทองอยู่ที่หกสิบบาทนะเป็นนี้เป็นลูกไม้เท่าไหร่ครับป้าเขียวลูกไม้
ลูกไม้ห้าสิบบาทค่ะ
ห้าสิบบาทนะคะท่านผู้ชมดูนะป้าแมวพาช้าๆนะคะมาซ้ำบ้านป้าเขียวนะอันนี้ร่อนทองห้าสิบใช่ไหมป้าเขียว
จ้า
อันนี้ก็เป็นพุ่มๆเลย
เป็นลูกไม้ค่ะ
เป็นลูกไม้เท่าไหร่จ้าป้าเขียว
ก็ห้าสิบเหมือนกันให้ห้าสิบเหมือนกันอ่า
ห้าสิบบาทเนาะอันนี้ล่ะ อันนี้ก็ห้าสิบลูกไม้ตกลงห้าสิบบาทหมดนะเดี๋ยวป้าแมวทีละกระถางไปเลยนี่นะคะ
ลูกไม้เหมือนกันค่ะ ค่ะค่ะ แต่มันฟอร์มกอแล้ว
นี่ท่านผู้ชมขานี่สวยนะฟอร์มกอทุกกระถางนะนี่ท่านผู้ชมขา นี่นะคะอันนี้เป็นหงหงสุวรรณป้าแมวจำได้ว่าบอกเจ็ดสิบเมื่อวานนี้นะเจ็ดสิบป้าแมวจำได้นะคะท่านผู้ชมนี่นะ
อืม ค่ะ
ลูกไม้บ้านป้าเขียวนะนี่ป้าแมวพามาดูซ้ำๆนะได้ได้รู้ว่าเหลืออะไรกันบ้างเนาะอันนี้เป็นไอ้อะไรนะบอกเมื่อวานนี้ป้าเขียว
พันอะไร
พระนารายณ์เท่าไหร่นะ หนึ่งร้อยบาทใช่ไหมจำได้นะพระนารายณ์หนึ่งร้อยบาทต้นนี้ล่ะป้าเขียวฟอร์มนี้
อ่าพันอะไรหนึ่งร้อยบาท อันนี้เหรอ
จ้ะ
เจ็ดสิบบาท
เจ็ดสิบบาทนะแล้วอันนี้เหมือนพริกกับเกลือเท่าไหร่จ๊ะ
เจ็ดสิบเหมือนกัน
เจ็ดสิบนะคะท่านผู้ชม
อ่า
ไซส์ใหญ่ๆแบบนี้เลย
ร้อยหนึ่งอันนี้ต้น
หนึ่งร้อยบาทนะคะท่านผู้ชมนี่นะไซส์ใหญ่นะกระถางหกนิ้วนะคะท่านผู้ชม ต่อมาแบบนี้เลยเท่าไหร่คะป้าเขียว
อันนี้ อันนี้ก็เจ็ดสิบบาท
เจ็ดสิบบาทนะคะท่านผู้ชมของป้าเขียวมีเจ็ดสิบหกสิบนะคะท่านผู้ชมค่ะ นี่เมื่อวานนี้บอกนี่มันอาจจะมืดไปแต่วันนี้สวยๆนะคะเท่าไหร่จ๊ะเนี่ย
อันนี้ก็เจ็ดสิบ
เป็นสาย dark นะคะท่านผู้ชมสาย dark นะออกแบบนี้นะเจ็ดสิบบาทนะคะนี่ป้าแมวพาดูซ้ำบ้านป้าเขียวอีกรอบนึงนะคะ
เป็นลูกไม้ อ่า
กระถางนี้นะป้าเขียว
อ่ะห้าสิบ
ห้าสิบบาทจ้ะ
อันนั้นไม่มี
อีเหนาทุกกระถางนะคะท่านผู้ชมอีเหนาทุกกระถางนะคะท่านผู้ชมขาของป้าเขียว ห้าสิบบาทนะคะแต่เขาใส่ถุงไว้นะคะท่านผู้ชมขาห้าสิบบาทนะคะของป้าเขียวค่ะต่อมาเป็นริบบิ้นชาลีใช่ไหมพุ่มนี้ไหมป้าเขียวหรือยังไงหรือไม่ใช่อันนี้เนาะ
อันนี้อันนี้ไม่ได้
ต้องไปด้านนู้นเนาะ
เออลูก
ไปไปดูเมื่อวานนี้ท่านผู้ชมบอกว่าป้าแมวทำไมไม่บอกพิกัดของป้าเขียวบอกนะคะป้าเขียวอยู่ที่ตำบลดงขุยอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะท่านผู้ชมอ้าวเดี๋ยวป้าแมวให้เบอร์ป้าเขียวอ้าวป้าเขียวบอกเบอร์นิดนึงแต่ป้าเขียวก็ไลน์เขาไม่ค่อยมีหนึ่งตัวนี้ก็ไม่ค่อยมีสัญญาณถูกต้องไหมป้าเขียวอ่ะ
ศูนย์ ค่ะ
พยายามโทร
ศูนย์เก้าเจ็ด
จ้ะ
เก้าสามเก้าหกเจ็ดสองเก้า
ค่ะพยายามโทรนะคะท่านผู้ชมบางทีไม่มีคลื่นจริงๆนะคะ
บ้านอยู่อยู่ไกลห่างไกล
ถ้าเอ่อถ้าโทรไม่ติดก็จะโทรหาป้าแมวนะอ้าวมาตอนนี้ ป้าเขียวอันนี้คืออะไรคะเนี่ย
ริบบิ้นชาลีเออเปียงก้าค่ะ
เปียงก้าเท่าไหร่ห้าสิบบาทเนาะ
ห้าสิบบาท กระถางใหญ่ค่ะหกนิ้วปกติเขาขายกันร้อยสองร้อย
อ่า นี่นะคะอย่างนี้ก็ห้าสิบบาทนะคะนี่
ฟอร์มโต
นี่นะคะท่านผู้ชมอ่าราคาราคาอ่าราคาส่ง ราคาส่งต่างหากนะคะ ราคาส่งคือเริ่มเหมือนของป้าแมวเลย กระถางแรกห้าสิบ
อืม
กระถางหลังไปก็บวกสิบบาททุกกระถางนะป้าเขียวนะเอาแบบนี้เนาะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
จ้ะนี่นะคะท่านผู้ชม
ริบบิ้นชาลีกับเปียงก้า
ของป้าเขียวนะคะ
ริบบิ้นชาลีมีสองสีนะคะ สีทองกับ
สีม่วง
สีสีม่วง
อืม
สีเขียวมันไม่สวย
สวยๆ จ้ะ
แล้วก็มี
แต่สีเขียวเขาก็สวยนะคะท่านผู้ชมนี่นะเขาเริ่มตั้งทรงพุ่มแล้วนะนี่นะคะสีเขียวนะ
สีเขียว สีเขียว
วันนี้ป้าแมวมาเก็บตกบ้านป้าเขียวนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวไปดูด้านในอีกนิดนึงนะคะอ่าท่านผู้ชมคะนี่นะคะ ต่อมาเป็นของป้าเขียวนะคะ แบบนี้นะที่ป้าเขียวเมื่อวานนี้บอกว่า ป้าเขียวนี่เท่าไหร่หกสิบหรือห้าสิบฮะ
ห้าไม่
เนี่ย
หกสิบ
หกสิบใช่ไหมจ้ะนี่นะคะ
อืม ก็หกสิบ
หกสิบนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะหกสิบนี่นะป้าเขียวเอาให้ดูนะ
ลูกไม้
นี่นะคะสวยๆนี่นะคือหกสิบบาทนะคะ ท่านผู้ชมเดี๋ยวโทรหาป้าเขียวเลยนะคะบางทีป้าแมวไม่สามารถ
อันนั้นลูกไม้ห้าสิบ
อ่านี่นะคะห้าสิบบาทนะท่านผู้ชมนี่ป้าแมวจิ้มช้าๆนะคะห้าสิบบาทนะ
เออ ระวังจะติดเชยชนนะนี่นี่เออ
นี่นะคะท่านผู้ชม นี่ห้าสิบบาทนะคะ
ดับฟ้าฟื้น
เดี๋ยวดับไฟฟื้นมีคนจองไว้กระถางหนึ่งป้าเขียวยังไม่โอนตังไว้ก่อนนะ นี่นะคะ ชายชนอยู่ที่เก้าสิบบาทนะคะท่านผู้ชมขาอันนี้ทรงพุ่มเท่าไหร่ครับป้าเขียว
หกสิบมัน
หกสิบอันนี้ล่ะ
ตัวนี้เหรออันนี้ขอเจ็ด
จ้ะ ขอเจ็ดสิบบาทนะคะท่านผู้ชมเจ็ดสิบบาทนะนี่นะคะท่านผู้ชมขา
เอออันนี้สวย
อันนี้เท่าไหร่เหมือนเจ้าปอกแก้วเลยเท่าไหร่ป้าเขียว
อืม เจ็ดสิบบาทมั้ย
เจ็ดสิบบาทนะคะท่านผู้ชมวันนี้ป้าแมวก็สวัสดีไปกับบอนสีสวยๆของป้าเขียวนะคะเดี๋ยวโทรหาป้าเขียวนะ
โอ้สวย
สวัสดีจ้า